สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีและสวัสดีอีกนะครับ เม นะครับ วันนี้ก็เด็กๆมากันพร้อมหน้าพร้อมตา มามาครับ ดู ดู แล้ววันนี้ทำอะไรเนี่ย ฮะ นี่น้องแก้วตา มาดูดุมหล่อสองเชือกนี่ทำอะไรกัน อันนี้โมเมท้องนะครับ โมเมที่ท้อง อันนี้บุญชู เอ้ย หล่อมากบุญชูครับ เลิศรัก เด็กๆ เด็กๆ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบ โอ้โห เนี่ย บุญชู <laughs> รูปหล่อมากบุญชูเนี่ย มากันหลายเชือกครับ FC วันนี้มาเข้าโรงเรียนครับ นี่อะไร สีจันทร์ครับ สีจันทร์ สีจันทร์คนสวยก็มา สีจันทร์นี่จะเป็นช้างที่ โตเร็วอีกช้างอีกเชือกหนึ่งครับ แล้วก็ เป็นช้างที่พันธุ์ใหญ่ครับ แม่เขาตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ดูครับ อีก 3 ปี ถ้าอีก 3 ปี 4 ปี น่าจะโตกว่าโมเมได้ นี่คือสีจันทร์ครับ เดี๋ยวไปดูเด็กๆก่อนนะครับ นี่บุญชูครับ โอ้ รู้เสกทรายด้วยครับ ไม่ธรรมดานะครับ กำลังหอบทรายครับ FC วับ โอ้ มัน โอ้ ช้างเดี๋ยวนี้รู้เสกทราย ไอ้เสกทรายหลายเชือกมากเดี๋ยวนี้ครับ บุญชูก็รู้จักเสกทรายด้วยครับ มากันหลายเชือกครับวันนี้ ก็ขอบคุณครับเจ้าภาพครับ บ้านน้องดาวครับ โรงเรียนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ พ่อเลินป้าวอนครับ ลุงเลินป้าวอนครับ ที่นี่ครับ สถานที่ครับ สถานที่บ้านลุงเลินครับ หรือบ้านน้องดาวของเราครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เนี่ย ที่เด็กๆมารวมตัวกัน ณ ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักมากครับ ดูครับ ไปดูเด็กๆเขาทำอะไรกันครับ ดู ดูเลิศรัก ดูเลิศรักครับ อันนี้โมเมท้องครับ ดูเด็กๆกัน อันนี้โมเมท้อง โมเมท้อง บุญชูโชว์อะไรอยู่บุญชูนี่ โอ้โห น้องโมเมครับ อันนี้พลอยทองครับ พลอยทอง 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2โอ้โห หลายเชือกมากครับ อะไรพลอยทอง อ้าว <laughs> ดูเด็กๆน่ารักมากครับ FC โอ้ละเปาะละแปะละปุละปุอะไรครับ นี่ครับ เยอะมากครับเด็กๆครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกๆท่านครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่ อันนี้เลิกรัก หนุ่มหล่อ เลิกรัก อ้าว อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ โอ้โห <laughs> เยอะมากครับ เด็กๆมาโรงเรียนแล้วครับวันนี้ มาพร้อมหน้าพร้อมตาแบบ เข้าเรียน มาเข้าโรงเรียน นนอุ้มบุญ ฮะ อ่าฮะดูสองตัวนี้ทำไงกัน เอ้า อ๋อ <laughs> เลิกรักในงานใหญ่ครับ เลิกรัก มาทำน้องเลิกรัก ฝั่งโน้นมิ่งอยู่ฝั่งโน้นครับจะมิ่งกับเดือนครับพี่เดือน มิ่งพี่เดือน อันนี้โมเมที่ท้องนะครับ โมเมที่ท้อง บุญชูณตอนนี้จำได้ทุกเชือกอยู่ครับอยู่ในนี้ครับ มีแม่แป้งบุญชู ก็สีจันทร์อยู่ข้างหลังควานเขียวอันนี้โมเมที่ท้องพลอยทองเลิศลักษณ์ อุ้มบุญ เลิฟ โมเมควานเขียวแล้วก็น้องดาว แล้วก็น้องดาว ก็ปีใหม่ พี่เดือน มิ่ง แม่หางดี อะไรต่อทางนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะมี แม่แก้วตา นพรัตน์ นี่ จำได้ทุกเชือกครับณตอนนี้ครับ แก้วตา แก้วตาถึงปีหนึ่งแล้วครับเนี่ย ขวบหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ย มีแต่นักเลงเลยครับ เจ้าหนุ่มน้อย ดูเด็กๆครับฝั่งโน้น โยกโยก โมเมก็โยกสไตล์ของโมเมครับ ครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาชม พี่น้องเดอะแก๊งนะครับพี่น้องชาวช้างนะครับพี่น้องควานพี่น้องช้างเดอะแก๊งครับเนี่ย มาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยครับ มาพร้อมหน้าพร้อมตาครับ โมเมเธอมีความสุขครับที่เห็นเพื่อนหลายๆเชือกน้องๆช้างครับดู โยกโยกโยก ไปดูใกล้ครับ อ่ะ โยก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 เข้าไปโยกเข้าไป เมจ๋า เมจ๋า เม เมจ๋า ได้ยินไหมเมจ๋า เมจ๋า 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 เม เยอะเสียงเบาจังเลยครับวันนี้ เสียงเบาจังเลยเม สนุกไหมวันนี้ เม เจ้าดาว ครบพร้อมหน้าพร้อมตามากครับ ครับขอบคุณนะครับทุกท่านครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณนะครับ1ไลค์1แชร์เป็น1กำลังใจครับขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ